สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับนี่เลยบรรยากาศนะฮะก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับแต่ว่าของเราอ่ะขบวนของเราที่เราจะเดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพมหานครเป็น ซี เอส อาร์ ขบวนที่สิบนะครับเป็นรถไฟนอนก็จะเดินทางช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับตอนนี้ก็คือเรามาถึงตอนบ่ายสามอีกประมาณสามชั่วโมงอ่ะเราก็อาจจะแบบว่าเดินเล่นก่อนเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศของสถานีรถไฟเชียงใหม่ก่อนนะครับอันนี้พอมาทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวเราจะบอกนะว่าถ้าใครมาที่นี่เนี่ยมาด้วยรถไฟสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์จากที่สถานีรถไฟไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกเวลาแบบเรากลับอะไรเงี้ยแล้วก็มาสถานีรถไฟได้นี่ก็คือร้านแรกจะเป็นแบบแคมไบค์เช่ามอเตอร์ไซค์เชียงใหม่นะฮะก็คือดูตอนนี้ได้เลยเนี่ยมีแบบไลน์มีเบอร์โทรมี Facebook มี Instagram นะครับตามข้อมูลด้านหน้าที่ให้ดูได้เลยนะมีรถหลายหลายคันอยู่นะหลายยี่ห้อนะเนี่ย เช่ามอเตอร์ไซค์เชียงใหม่นะครับก็คือเดินเดินออกมาจากสถานีเลี้ยวขวาเดินออกมาปุ๊บทางขวามือนะฮะเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าร้านรถเช่าเนี่ยมีโอ้มีแบบว่าเออเขาเรียกอะไรอะ มีอ๋อมันเป็นโดรนเหรอ นึกว่านึกว่าอันนั้น นี่มีแบบว่ารถเช่านะฮะร้านที่สองนี่มีเมมอเตอร์ <laughs> เมมอเตอร์ไซค์เช่าทำไมต้องมอเตอร์เมมอเตอร์ไซค์เช่านี่วันละสองร้อยห้าสิบบาทเองทุกคนถ้าเป็นรถแบบ รถเอ่อเวฟ อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะ เริ่มต้นเขาจะประมาณนี้อันนี้มีแบบเยอะแยะมากมายร้านเม ร้านเมเผื่อใครโทรสอบถามเนาะร้านเมเขาไม่มีอย่างอื่นเขามีแต่เบอร์โทรร้านเมมอเตอร์ไซค์ เช่าก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก แปด หก สอง สี่แล้วก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้านะครับหรือว่าถ้าเป็นร้านของแคมป์ไบนะฮะสีเหลืองตัวนี้มอเตอร์ไซค์เช่าก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ สี่ ห้า สอง เก้า ศูนย์นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เชียงใหม่นะครับนี่เลยนะฮะ สองที่สองร้านอันนี้จะเป็นร้าน ข้าวร้านของกินก็คือให้เรามานั่งรออาหารตำส่งตำสั่งอะไรเงี้ยมากินข้าวตรงนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็น เวลานาฬิกาหอนาฬิกานะบ่ายสามเชียงใหม่เจ้า อ่ะตอนนี้ก็คือ สถานีรถไฟเชียงใหม่เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในกันดีกว่าไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าสถานีรถไฟเชียงใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ยังเหลือเวลาในการที่จะนั่งแบบเล่นๆเนี่ยสามชั่วโมงอุ้ยนี่เขามีที่ชาร์จแบตด้วย อืม นี่ตรงนี้ เป็นปลั๊ก อันนี้นะครับก็มีแบบว่าเนี่ยที่ชาร์จแบตต่างๆเยอะแยะมากมายพอเข้ามาด้านในนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นบริการฝากสัมภาระนะครับเนี่ยฝากของห้องรับรองเนี่ยรับฝากสัมภาระอ่ะเดี๋ยวเราดูสัมภาระถ้าแบบกระเป๋าใบเล็กสามสิบบาทกระเป๋าเดินทางสี่สิบบาทกระเป๋าใบใหญ่ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศประมาณนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็น ร้านของกินโอ้ยมีผลไม้มีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะร้านของฝากก็มี มาซื้อที่ที่นี่ก็ได้นะไม่ต้องแบกนะนี่ร้านขนมนมเนยนะครับด้านนี้ก็จะมีแบบว่าร้านของกินอันนี้เป็นบรรยากาศของเชียงใหม่ ทางด้านขวามืออันนี้เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ถ้าใครบอกว่าจะซื้อตั๋วอะไรก็มาทางนี้ได้เลย จุดจำหน่ายตั๋ว โอเค ไปเดี๋ยวไปดูด้านนี้ดีกว่า เราไปดูด้านนี้ไปดูด้านนี้ เดี๋ยวพาไปดูแบบ โซนที่มันเป็นของ รถไฟนะฮะ เชียงใหม่ นี่ปกติแล้วอ่ะ ก็มานั่งรอแถวนี้ได้นะมีมันมีโต๊ะที่นั่งรออะไรเยอะแยะนะครับสถานีเชียงใหม่นะฮะ นี่มีชันชลา ต่างๆนานาชันชลาที่สามชันชลาที่สี่ตรงนี้ชันชลาที่สามอ้าว อ๋อ โล่งสวยเชียว สวยงามเชียว วันนี้ไม่มีรถไฟเข้านะฮะ ช่วงนี้ไม่มีรถไฟเข้านะครับ นี่ก็จะ สวยๆงามๆก็จะโล่งๆแบบนี้นะฮะสวยมาก ดูบรรยากาศนะครับของ สถานี โอ้ สวยเนาะ มันโล่งๆไม่มีคนเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือคนมานั่งพักนั่งเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ไม่มีรถไฟเข้าฉะนั้นก็คือมันก็จะโล่งๆอย่างนี้นะฮะ นี่เห็นปะ สวยงาม เดี๋ยวมาดูด้านนี้มาดูด้านข้าง นี่โอ้ สวยเชียว ไปเดี๋ยวพาเดินดู นี่คือ ช่วงบ่ายสามของ สถานีนานๆมันจะเป็นอย่างนี้ทีนะทุกคน ถามว่าทำไมถึงโล่งแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่มีรถไฟเข้าเนื่องจากว่าทางรถไฟขาดนะครับอยู่ที่ลำปางนะครับวันนี้ก็เลยอาจจะไม่มีรถไฟมาถึงนะฮะ ระหว่างการเดินทางจากที่นี่ไปถึงลำปางเนี่ยจะใช้เป็นรถยนต์ในการเดินทางนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเรา ย้อนกลับนะครับ พามาเดินดูบรรยากาศเฉยๆว่า <laughs> วันนี้สถานีรถไฟเงียบ แล้ววันที่เราเดินทางนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยมี คนเท่าไหร่ ตอนนั้นเขามีรถรถบัสรับส่งอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก็ ตอนขับไปเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่เลยนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือพาเดินเดี๋ยวเราจะออกไปด้านข้างนี่ด้านข้างรู้สึกว่าจะมีร้านรถเช่าด้วยเนี่ยถ้าใครลงปุ๊บเนี่ยอยากได้ละรถเช่าคือนี่ J Car and Motor นะครับ J Car and Motor ราคาเช่าไม่เก็บเงินมัดจำ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า แปด นะครับนี่เลย เดี๋ยวเราพาไปเดินดูตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีร้านกาแฟด้วย อ๋อตรงนี้มีอ่างล้างหน้าด้วยครับ นี่เชียงใหม่ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศเนาะเนี่ยมีต่างชาติเขาก็มารอรถไฟเหมือนกันน่าจะไปรถไฟนอนเหมือนกันแหละ อ่านี่มีแบบร้านกาแฟ อ๋อนี่มีบอกว่าสะสมแต้มมีอย่างนี้ด้วยนี่นี่นี่เดี๋ยวเราพามาดูนะเมื่อสักครู่ที่เราพามาดูอ๋อนี่รถให้เช่าให้รถให้เช่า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 เห็นไหม คือถ้าใครลงมาจากรถไฟปุ๊บแล้วอยากเช่ามอเตอร์ไซค์เลยก็มาร้านนี้ได้ J Car and Motorbike รถเช่า ราคาถูกไม่เก็บมัดจำ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า แปด นะครับเนี่ยมีแบบรถหลายแบบนะเขามีรถแบบตั้งแต่รถเกียร์ธรรมดารถเล็กรถใหญ่รถอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะรถให้เช่านะฮะ อันนี้เป็นร้านกาแฟเดี๋ยวเราออกทางประตูด้านข้างแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถ้าแบบไม่มีอะไรก็เนี่ยไปนั่งกินกาแฟด้านในได้เพราะว่า <laughs> มันจะได้เย็นๆนี่ของขายเยอะแยะนะห้องน้ำก็อยู่ทางด้านนี้เข้ามาทางด้านขวามือก็เป็นห้องน้ำแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะ ก็คือพาไปดูก็พาไปดูให้มันจบๆให้มันสิ้นๆให้มัน <laughs> สุดๆโอ้นี่ไงรถเยอะมากเลยอ๋อเนี่ยเขามีแบบคันมีแบบคันสตาร์ทก็ได้ด้วยนะทุกคน มีแบบว่าหลายหลากหลายยี่ห้อนะฮะ อันนี้กาแฟกาแฟนี่เห็นไหมมีมีหลากหลายยี่ห้อมีหลากหลายแบบ แล้วแต่ว่าใครแบบว่าอยากได้แบบไหนนี่เห็นไหม นี่มีสกูปปี้มีอะไรเงี้ยเนี่ย ก็คือ เช่าแบบไม่ไม่มีค่ามัดจำนะครับ อยู่ด้านข้างก็คือลงรถมาปุ๊บ ลงรถไฟมาปุ๊บเลี้ยวขวาหนึ่งร้านนะครับหรือว่าจะตรงออกไปด้านนอกก็มีนะครับหนึ่งร้านนะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอายังไงดีตรงนู้นก็มี เรากินกาแฟกินกาแฟร้านนี้ดีกว่าเนี่ย กินกาแฟร้านนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมันไม่ต้องไปไกลเผื่อว่าฝนตกหนักเราก็จะได้แบบไม่ต้องเดินเยอะนะฮะ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการเดินทางนะครับเดี๋ยวจะแบบพาดูบรรยากาศว่าการเดินทางจากสถานีเชียงใหม่ไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์จะเป็นอย่างไรเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย